เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็มีตลาดนัดที่เมืองที่อ้อมอยู่นะคะ ก็เป็นตลาดนัดแบบ international นะคะ ก็มีอาหารจากหลายๆประเทศมาขาย แล้วก็มีข้าวของมาขายด้วยค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ตุ๊กตาตุ๊กตุนอะไรเนี่ยก็มีพวกเกมของเล่นก็มีนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ แดดเปรี้ยงปร้างเลย บรรยากาศเป็นใจมากเลยค่ะ ในวันนั้นนะคะ อากาศก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า องศานะคะ กำลังอุ่นพอดีเลย ตลาดนัดแบบ international แบบนี้นะคะ ก็จะมีทุกปีค่ะ แล้วก็เขาก็จะตระเวนกันไปทั่วประเทศฟินแลนด์เลยค่ะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย เหมือนอย่างอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เป็นคิวของเมืองที่อ้อมอยู่นะคะ แล้วอาทิตย์นี้ก็จัดขึ้นที่เมืองตุรกูค่ะ ทางภาคใต้ของประเทศฟินแลนด์จ้ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของปลายฤดูใบไม้ผลิค่ะ ซึ่งจะเริ่มสู่ ฤดูร้อนในเดือนหน้าแล้วนะคะ บรรยากาศก็สดใสเป็นพิเศษค่ะ เขียวชอุ่มไปทั่วค่ะ ซึ่งฤดูหนาวของประเทศฟินแลนด์นะคะ มีหลายเดือนค่ะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะมองไปทางไหนนะคะ ก็เห็นแต่หิมะขาวจั๊ว พอมามีหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ต่างคนก็ต่างอยากออกมาข้างนอกค่ะ ทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะถ้าที่ไหนมีตลาดนั้นนะคะ คนก็จะไปเดินเยอะกันเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าข้าวของจะขายออกไม่ออก อันนี้ก็ไม่รู้ด้วยค่ะ แต่ว่าคนน่ะเยอะค่ะ ฝั่งขวามือที่อ้อมเดินนะคะ ก็เป็นบริเวณที่เขาจัดตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดเนี่ยก็จัดขึ้นหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่าอ้อมก็ไม่มีเวลามาเนาะ มัวแต่ทำงาน พอดีวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันหยุดก็เลยได้มีโอกาสพามาเดินค่ะ
ซุ้มขายของ ซุ้มขายของเยอะเลย เหมือนตลาดนัดบ้านเรา คนก็ออกมาเดินเพียบเลย ไปดูกันนะคะว่าเขามีอะไรขายบ้างวันนี้ สุดหูสุดตาเลยถนน มี เห็นธงชาติไทยด้วยสงสัยมีร้านอาหารไทยขายนะ นะคะ ธงชาติไทยไหวๆ ไปดูเผื่อมีอาหารไทย <laughs> กับข้าวไทย <laughs> อาหูปลาร้า กินอาหารเช้า <laughs>
บางคนก็จูงหมามาเดิน บางคนก็เข็นลูกเข็นหลานมาด้วย ข้างหน้ามองเห็นธงไหวๆ สงสัยจะเป็นซุ้มขายอาหารไทยนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ระหว่างทางทั้งสองซุ้มเลยนะคะ ก็มีต้นไม้ดอกไม้ขาย แล้วก็เสื้อผ้า พวกจิวเวลรี่อะไรต่างๆก็มีค่ะ แล้วก็มีพวกเครื่องเล่นด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มี กระเป๋าขายค่ะ ซุ้มอาหารไทยเริ่มใกล้เข้ามาแล้วเนาะ คนก็เยอะอยู่นะ ได้ออกมาเดินแบบนี้นะคะ ก็เพลินมากเลยค่ะ มาหาซื้อของกินด้วยค่ะ นี่ก็เป็นร้านไทยนะคะ เป็นซุ้มขายอาหารไทยค่ะ อาหารก็มีหลากหลายนะคะ ราคาก็มีหลากหลายด้วยเช่นกันค่ะ และคนก็เยอะเหมือนกันนะคะ เห็นว่ามีป๊อปเปี๊ยะด้วยนะคะ แล้วก็มีพวก ผัดไทยแล้วก็พวกแกงต่างๆด้วยค่ะ ออมก็เดินตระเวนไปทั่วค่ะ ตอนนี้ยังไม่หิวค่ะ ยังอยากเดินชมตลาดอยู่ค่ะ มีหลายซุ้มมากมายค่ะ เดินไปสักพักนะคะ ก็เห็นธงไทยโบกไว้ๆค่ะ ก็เป็นซุ้มร้านอาหารไทยอีกที่หนึ่งค่ะ เยอะไม่แพ้ร้านไทยเมื่อกี้เลยค่ะ แขกก็เยอะเหมือนกันนะคะ อาหารก็มีหลากหลาย
นี่ก็เป็นร้านไทยด้วยค่ะ ขายเสื้อผ้า
ฝั่งซ้ายมือก็เป็นเครื่องเล่นนะคะ เมื่อกี้ตอนที่เดินผ่านนะคะ ก็เห็นว่ามีคิวยาวอยู่ อ้อมเป็นคนที่กลัวความสูงค่ะ สงสัยจะขึ้นแบบนี้ไม่ได้หรอก เคยขึ้นแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยขึ้น แต่ก็ไม่ชอบค่ะ
Jotain tuoksuu hyvältä.
วันนี้นะคะ อ้อมก็พากันไปเดินประมาณสักสองชั่วโมงค่ะทุกคน เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลย